คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้แอดมินก็มาเชียร์จิตไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับผม
ค่ะ
ครับว่าอาจารย์สีเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ลงอ่าคลิปแรกอาจารย์ตั้งแต่ต้นงวดพุ่นเด้อครับผม มามื้อนี้ไปเบิ่งน้ำกันครับผม ไปถามข่าวข่าวอาจารย์น้ำครับว่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์เพิ่นกะบ่สำบายครับผมครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขอะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ
ครับ
แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับผม
<laughs> อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเป็นจังไดเนาะได้ยินข่าวว่าอาจารย์บ่สำบายครับผม ครับ
โอ้มันก็ลูกคนเฒ่าเนาะ
ครับ
มันแบบมามาหายหายมามาเป็นเป็นไม่หายอยู่ที่ละ
อัน เป็นโรคประจำตัวบ่ครับ
โอ้มัน
ครับผม
ประจำโรคประจำตัวละ
ครับ เอาขอให้อาจารย์หายไวเด้อครับผม
อาจารย์นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ดินั่น
หายไว้อยู่แล้วล่ะ
โอ้อาจารย์นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่บ่ครับนี่
นอนอยู่ที่เตียงเบอร์ยี่สิบเก้า
เตียงเบอร์ยี่สิบเก้าครับ โอ้ครับ
ฮะ เออกำลังสิถามอันซ้อมไว้แล้วเมื่อคืนนี่ว่าสิถามอาจารย์ว่า นอนเตียงใดห้องใดจังซี่แหม
ครับ ได้ยินแต่น้ำเชี่ยบอกให้ฟังผมไปเฮ็ดงานอยู่ อ๋ออาจารย์นอนอยู่เตียงเบอร์ยี่สิบเก้าครับผม
นั่น
ครับ
เตียงเตียงนี่ที่กายเคยนอนมันออก มันออกเลยหามหนึ่งเจ็ดเด้อเตียง
ห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
เออ
ห้าหนึ่งเจ็ด
เออเคยเคยออกหามหนึ่งเจ็ดได้นอนเตียงนี่
เขียนไว้ในเด้อเฒ่า
ครับ เอาห้าหนึ่งเจ็ดมาใส่อาจารย์ เบอร์เตียงบ่
บ่เคยนอนเตียงนี่หรอกเคยซื้อเคยเคยเคยซื้อยังไงหนึ่งหนึ่งหกอ่ะหามันเอาซื้อหนึ่งหกมันออกหามันเจ็ดละ
โอ้ ครับ มีช่วงหนึ่งที่มารักษาตัวคือกันแล้วมานอนบ่ครับ
ละ
แล้วเลขออกพอดีห้าหนึ่งเจ็ดอ๋อครับ
เออส่วน ที่กายที่กาย
ครับ
อืม
แต่ว่าเบอร์เตียงอาจารย์ยิบเก่าเด้อครับผม อันนี้ก็
เขียนไว้ในเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่
แนวทางเบิ่งครับผม
เน้นให้คักๆกันนะคะอาจารย์มื้อสุดท้ายนี่
ครับ มื้อนี้แอดมินกองบัญเชียร์ก็เลยมาขอแนวทางโค้งสุดท้ายอาจารย์เม็ดเดียวครับผม ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภ
เอาเอาเอาสี่เข้าไป
ครับอาจารย์
เอาเจ็ดไว้เป็นหลักสิบไล่จากเจ็ดเป็นห้องเจ็ดหกเลย
เจ็ดหลักสิบ
อ่า
สรุปมาแล้วเป็นเจ็ดหลักสิบเนาะอาจารย์
อ่าสรุปว่าเป็นเจ็ดหลักสิบไล่จนฮอดเจ็ดหกเลยเดี๋ยวที่จ่อให้
ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกครับ อันนี้แนวทางบนบ่ครับนี่
บนบน
บน
วันนี้อาจลงล่างเพราะว่ามันมันเบียดเบียดกันกับเก่าข้างล่าง
เบียดกันกับเก่า
ดุกดิกดุกดิกอาจจะตกคลองได้หมด
ดุกดิกอาจจะตกคลอง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าไอ้คลิปแรกที่อาจารย์อ่านลงให้ก็มีเลขตั้งหลักหนึ่งศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดครับผม แล้วอาจารย์ก็จับให้มีศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกครับผม ล่างเด่นเก้าครับ ก็มีเก้าสี่ที่อาจารย์ให้ครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายนี้อาจารย์มาให้หลักสิบบนเน้นไปที่เจ็ดด้วยครับผมเนาะอาจารย์ครับผม
อืมเพราะว่าเพราะว่าหกหกหกเนี่ยมันไปอยู่หลักร้อยมันก็สว่างเลยเลยเอาจับไปจอเอาซาเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดหกสามหางมันก็จะกันไป
เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกครับผม ชุดเน้นครับผม
อ่านั่นตัวกันเลยนะ
อ๋อ ครับผม
เออข้างล่างก็เอาใจดุกดิกหน่อย
ล่าง
มันมันจะมีนะ
ครับผม
เออเอาใจดุกดิกหน่อยเอาใจดุกดิกหน่อยเก้าหาเพราะต้องกลับ
ล่างเก้าห้าไม่ต้องกลับ
ซึ่งว่าที่แล้วมาสามมันอยู่หลักสิบมันก็ยังสามหกอยู่มันจะผิดหลักหน่วยซื่อ
ครับ
ซึ่งมันมีเก้ามันอยู่หลักสิบอยู่แต่มันไปเบียดกับเจ็ดก็เลย
เก้าเบียดกับเจ็ดดีอาจารย์
อ่า
ครับ
เจ็ดมันอยู่บนเก้ามันอยู่ข้างล่างก็เป็นตรงนี้หรอกเก่าเป็นขึ้นไปเพราะอะไรหรอก
อ๋อเก้านี่เป็นไปได้คือลาง
เพราะว่ามันเดี๋ยว
เจ็ดมาบังแล้ว
หลักพันหลักหลักพันเป็นเก้าเนาะ
ครับ
หลักพันเป็นเก้าบนมันนี่บนมันนี่ตารางนี่
ครับ
น่าจะเป็นล่างอ่ะเก้าตัวเดียวรอ
เก้าห้า ไม่ต้องกลับ ครับ
เก้าสี่ประมาณนั้นกับ
อาจารย์ เก้าสี่บ่มา ครับ
เก้าสามอาจจะมาได้ แต่ที่เหลือมาให้น่ะคือเก้าหาของตัวที่จะละ
ครับผม อาจารย์ครับผม สำหรับ สามตัวมีบ่ครับผม
สามตัว สามตัวมันก็ยังห่วงศูนย์อยู่เลยก็สิว่าใส่
อืม สามตัวยัง ห่วงศูนย์อยู่ครับ
เออมันต้องห่วงศูนย์นี่ไง
ครับ
มันจะเป็นศูนย์สองเจ็ดไปจังเสีย ไปศูนย์เจ็ดสองไปจังเสีย
ศูนย์เจ็ดสอง เอาลองเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งครับผม อัน ลัก เลขบนนี่เน้นคักๆนี่ตัวใดครับอาจารย์
ศูนย์
ฟันธงที่
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
เอ่อ แล้วก็ศูนย์เจ็ดหกกันไว้
ครับ
ระวังระวัง ระวังมันลอยมาได้หกสี่
หกสี่
อืม
เลขพศ
เอา
เก้า
ละระวังมันลอย ระวังมันลอยมากข้างงวดที่แล้วอ่ะ
หกสามเนาะอาจารย์งงว่า ร้อย
สามมันหนามากหรอกมั้งหกสาม
สามหก
หกสามมันหนามากหรอก
ครับ เอา
มามาหกสี่หยดมามาหกสี่หยดตูมมาเลย
อาจารย์ก็บ่ค่อยมีแห้งเด้อครับพี่น้องเพิ่นเสียงอาจสิเบาไปนิดนึงก็
เพิ่นอยู่โรงบาล
ครับเพิ่นอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับ มื้อนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็คืออยากตามมาให้พี่ให้น้องเพื่อได้โชคได้ลาภมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ให้มาตามโค้งสุดท้ายอะครับผม ครับก็ อาจารย์อาจสิบ่ค่อยมีเสียงปานใดครับผมเพราะว่าอาจารย์
เพิ่นบ่สำบาย
อันอยู่อยู่โรงพยาบาลเพิ่นบ่สำบายเด้อครับพี่น้องก็ ขอให้เข้าใจจุดนี้เด้อครับผม ครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาเชียร์จีลงแนวทางตัวเลขให้ครับผม ก็สรุปได้เด้ออาจารย์เนาะเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จีสรุปให้คือ อาจารย์เม็ดเดียวกับโค้งสุดท้ายก็ เด่นไปที่ เจ็ด บนหลักสิบเด้อครับผม ครับอาจารย์ก็ให้ แนวทางไปตั้งแต่เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดหกครับผมคัดออกมาเน้นๆก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่แล้วก็ กันเจ็ดหกครับผม เน้นที่สุดก็คือเจ็ดสองเลยครับผม สามตัวอาจอาจารย์ยังห่วงศูนย์อยู่ครับผม ศูนย์เจ็ดสองเลยครับผมหางเดียว สำหรับเลขล่าง หางเดียวได้อครับพี่น้อง สมกับเป็นอาจารย์เม็ดเดียวครับผมให้ล่างเก้าห้าไม่ต้องกลับ เม็ดเดียวครับ ครับผม อันนี้คืออ่าแนวทางของอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับ ตามมาให้พี่เห็นน้องแล้ว อาจารย์ครับ
ครับ
ครับผมก็จีรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม ก็อยากให้อาจารย์พักผ่อนหลายๆครับผม
ครับ
ให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงฟื้นขึ้นมาไวๆเด้อครับผม
ครับ
ครับ
อยากหายในสามมื้อเหรอครับ
อะไรก็อาจารย์
อยากหายในสามมื้อนี่แหละครับ
ครับผม <laughs> หายในสามมือนี่นะอาจารย์ครับผม ครับแข็งแรงกลับมา เป็นปกติเด้อครับผม ครับ
ครับ
แอดมินก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์กับเป็นกำลังใจให้ครับผม ครับสู้ๆอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
มื้ออื่นนี่ล่ะอาจารย์หมอสิบอกว่ากลับบ้านได้
ไม่มีทางรอด
<laughs>
ครับ เอาอาจารย์ ก็ขอขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้แหละครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับกะได้มาแล้วเด้อครับผมสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์เม็ดเดียวครับ กับ ได้ตามที่ได้ฟังไปนะพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขก็มีพิเศษมาลืมบอกพี่น้องไปก็คือ อาจารย์พักอยู่อาจารย์เพิ่นบ่สำบายเด้อครับผมเพิ่นไปอยู่โรงพยาบาลอยู่เพิ่นพักอยู่เตียงเบอร์ยี่สิบเก้าเด้อครับผม ครับ เพื่อได้โชว์ได้ลาภนำกันครับพี่น้อง สำหรับแนวทางเพิ่นก็จับให้แล้วครับผม เน้นเจ็ดบนนะพี่น้องเนาะหลักสิบ สำหรับเลขล่างเก้าห้า เม็ดเดียวครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่น้องสุขุสุขคน ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ